เรื่องของโควิด สิบเก้า ยังคือเรื่องใหญ่ของประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ความน่ากลัวคือมันสามารถแพร่ระบาดจากคนสู่คนได้เร็วขึ้นนะฮะ
โควิด สิบเก้า ลามไปถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องกักตัวแพทย์และพยาบาลห้องผ่าตัด หนึ่งร้อย คนนะคะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้อง รอว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร